ลิลี่ Nu får jeg komme ud. อุ้ยฟ้า อุ้ย ลงไปลูกลงไป
Nå, kan I lige flytte jer lidt?
ไหนดูสิ
Så.
โอ้ Hi cat. เอาซะอีนี่เดี๋ยวนั้น ค่ะพี่น้องนี่เป็นกรงดักแมวนะคะ พวกเราจะทำการ จะนำแมวไปทำหมันนะคะ พี่น้องก็เลยใช้กรงนี้ดักนะคะ ทำทีละสองตัวนะคะ ข้างนอกบ้านจะมีแมวจรจัดอยู่สี่ตัวนะคะ พี่น้องที่มาอาศัยกินอาหารเนาะแล้วทีนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวเมีย ก็พอดีมีสถานสงเคราะห์แมวนะคะ เขาบอกว่าเขาสามารถทำหมันให้แมวในราคาถูกนะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือแมวจรจัดนะคะ พี่น้องพวกเราก็เลยนี่ค่ะ ดักแมวนะคะ ก็วันนี้ฝาก็จะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ย่าลูก ลิดี้อยากเข้าไปด้วยเหรอ โอ้ อ่าสวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้มนกำลังจะเดินเข้าไปรับเด็กน้อยนะคะ วันนี้ฝนตกมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเสียดายแม่ไม่ได้มนไม่ได้มีร่มติดไว้ในรถนะ เพราะว่า ปกติไม่ไม่พกร่มนะคะ วันนี้เปียกแน่ๆเลยขากลับนี่เปียกแน่ๆเลย เด็กน้อยสองคน เปียกแน่ๆเลย ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ วันนี้มนเลิกงานบ่ายสามก็ แวะไปซื้อขนม ลูกอม แล้วก็รีบมารับสองสาวเลยค่ะ ปกติถ้า ถ้าวันศุกร์ก็อยากจะมารับให้ไวที่สุดนะคะ ถ้าเลิกบ่ายโมง แต่วันนี้มันมันมันเลิกบ่ายสามก็ สองสาวก็รอแม่นานหน่อยค่ะ ฝนตกเดินเร็วๆลูกเดินเร็วๆ
Jeg
โอ้โอ้นานนานนาน ฝนตกแล้ว นานนานไฟอ่ะไม่ต้องเหยียบได้ไหมนั่นน่ะ ไฟอ่ะ
Og vi skal være hjemme.
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังรอฝาที่พาแมวไปทำหมันอยู่นะคะ มีแมวสองตัวที่เรากำลังรอรับกลับบ้านนะคะ เอาลิลลี่ เข้าไปอยู่อะไรในนั้น ออกมา อันนี้เป็นกรงที่สถานสงเคราะห์แมวเขาเขาเอามาให้เราชั่วคราวนะคะ พี่น้อง เพื่อที่เวลาที่แมวทำหมันแล้วแมวจะได้มาพักฟื้นตรงนี้นะคะ อันนี้กรงทั้งหมดนี่คือยืมเข้ามานะคะ พี่น้องจ๋า
ค่ะสำหรับแมวจรจัดที่นี่ก็เยอะพอสมควรนะคะ พี่น้องถ้าบ้านไหนให้อาหารเขาก็จะปักหลักอยู่แถวนั้นนะคะ ที่เป็นปัญหาก็คือแมวจะออกลูกออกหลานมาปีละหลายครั้งเหมือนแมวจรจัดที่บ้านมนเลยค่ะ แต่ก็มีหายมีตายไปบ้างนะคะ จนตอนนี้เหลือแค่สี่ตัวค่ะ พี่น้องก็ไม่อยากจะให้เยอะไปกว่านี้แล้วนะคะ พอดีนะคะ โชคดีเจอเพจนะคะ เป็นเพจคอยช่วยเหลือแมวจรจัด รับทำหมันแล้วก็รับฉีดวัคซีน หรือคอยประสานงานหาเจ้าของให้ประมาณนี้นะคะ ราคาสำหรับแมวทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่ในราคา สี่ร้อย โครนหรือประมาณ สองพัน บาทนะคะ พี่น้องซึ่งเป็นราคาที่ถูกแล้วนะคะ ปกติจะสูงกว่านี้เท่าตัวนะคะ พวกมนก็เลยประสานงานไปค่ะก็เลยได้กรงมาดักแมวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
อันนี้มีที่ให้อาหารนะคะมีให้น้ำแล้วก็ให้ ข้าวด้วยนะ ให้อาหารแมวแล้วก็ให้น้ำ
Så gør det her på den anden.
โอเค ตรงนั้นเหรอ
Okay. Støv.
เอาไป in at skal ind i bur, ikke også? Der er ikke så meget plads her.
Vi kan lægge den sådan her. Sådan der. Den anden kan gøre sådan.
แพทไปไปหาหมอมาแล้วไหนไหนไหนโอ้มาแล้วโอ้
Vil lige lukke døren.
อันนี้ปิดประตูด้วยลูก
Nå, det
โอ้
Ja.
แมว เจ็บไหม
Ja.
เจ็บไหม
Okay.
เนี่ยไป
Ja.
เข้าไปเลย
Kan du gå det ind? Kan du det?
น้องจาเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย เข้าไปเลยลูก โอเค อู้ hun går rundt ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ
Skal jeg lave puha?
โอเคมันเสร็จแล้วคู่ให้ต้องอยู่ในนี้ก่อนนะ
Jo.
Gør, hvad den har lyst til at æde.
อือฮึอันยาตื่นเต้นอันยาดีใจไหมอันยาชอบไหมนี่
Så lille.
อันนี้ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองมาแล้ว มาไฟถอยมาลูกถอยมา โอเค โอเค รับรับรับฝาหน่อย โอเคปิดปิดลิลี่มันโวยคำอุ้ยอุ้ยฝา อุ้ย ลงไปลูกลงไป
Så kan I lige flytte jer lidt, så vi kan få det her over.
อุ้ยอันนี้ไงแผล ที่ว่าส้นอีอาร์มเห็นไหมที่โอปอร์แกนคำอุ้ยนายลงไปลงไป
Nej, nej, Louise.
Lili, Lili, gå væk.
รีบออกมาเร็ว
Så. Hvor er Lille?
เอาออกมาได้ยังไงอ่ะ
Den kom ud igennem her.
อ๋อ
Din lille bandit.
Eller vi skal bytte den om. Den anden forsigter ikke. Bytte lidt, ikke også?
ค่ะจริงๆ plan ก็คือจะให้แมวอยู่ในบ้านสัก สองสาม วันนะคะ เพื่อให้แผลเขาหายก่อนแล้วค่อยปล่อยเขาออกข้างนอกตามที่เขาเคยชินนะคะ แต่แมวไม่ยอมอยู่ในกรงค่ะพี่น้องลอดกรงออกได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็เลยต้องเอาไว้ในห้องแบบนี้ไปก่อนค่ะ
Skal du lave alt sammen det?
Ja.
Det var meget.
Ja, det er fint. Tak.
Må jeg spise?
ใส่ไฟไปด้วยนะคะ
Nej, det er ikke mig, mor.
น้องจ๋ามาใส่ลูกโดดลงไปนะคะ เพราะว่าอยากกินเผ็ดๆ ไข่ตุ๋น เสร็จแล้วนะคะ แม่ทำไข่ตุ๋นให้ไม่มีใครกินเลยนะย่ากินไหมอ่ะ
Mm-mm.
ไข่ตุ๋นนะลูก ไม่
Jeg synes, det var salt.
โอเคมันเค็มไปเหรอลูก แล้วผัดอันนี้หนูกินไหมนี่ หนูกินผัดไหม อ๋อกินผัด
Bed om papir. Bed om drikke.
นี่ อืม โอ้ยกินนี่นี่แอร์แล้วนี่เห็นไหมถั่วถั่วลันเตา เก่งมาก กินหมดเลยลูกกินแบบหมดเลย
No. Jeg skal lidt have mere af det der.
ที่แม่ทำให้ไม่กินนะคะ น้องเฟียชอบกินตับไก่นะคะ เพียงย่าก็กินผักนะ แม่ทำไม่เผ็ดก็เลยกินได้เนาะ ฟ้าย่า อ๋อ เอาแต่เนื้อเหรอ ไม่กินผักเหรอ เอาแต่ตอนบอก
Mor, hvorfor er den her rød?
อืม Nej, som om der spise. Kom.
Og hvorfor er jeg rød?
Ja, det er mais.
Kun mest.
ข้าวโพด ฟ้าย่าอย่าทำอย่างนั้น
Ja, to gange.
พี่น้องจ๋า อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย